สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่าก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณพี่น้องเนาะที่ให้การสนับสนุนที่ให้กำลังใจ จนขวัญใจชาวทุ่ง <laughs> ได้โล่เงินเอาเว้าถึงอีก อ่าบางท่านก็แซวมาว่าไล่จนได้โล่ท่านว่า <laughs> นะครับเอามื้อนี้นะครับพ่อพี่พ่อน้องนำสาระนาลูกมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับอาที่พี่น้องเห็นนะขวัญใจชาวทุ่งกอดอยู่นี่ก็คือ กระติกกากน้ำตาลนะพี่น้องนะกากน้ำตาลนะครับที่เขาเอามาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำนั่นเองนะครับ <coughs> เอามาประกอบกันบรรยายซื่อดอกนะครับ มื้อนี้นะครับเอาคำถามที่อ่า พี่น้องเขาถามเขามานะครับ ว่าในการเฮ็ดปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักแบบกองนี่พี่น้องแบบกับกองกับหยังนี่แหละมีการพลิกการพินอ่าการพลิกการพวนเนี่ยนะครับ ว่าใส่กากน้ำตาลน้ำลงไปใส่กากน้ำตาลลงไปน้ำได้บ่จะเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักนั่นเป็นเร็วขึ้นบ่ว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับเอามื้อนี้จะเลยมาคุยกันว่า กากน้ำตาลนี่แท้จริงแล้วเขาใส่หมักปุ๋ยลักษณะใดนะครับพี่น้อง <coughs> ปกตินะครับ พี่น้องเขาจะใส่กากน้ำตาลหมักปุ๋ยที่เป็นน้ำนะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำอย่างเช่น พวกเศษปลาเศษกุ้ง พวกพืชผักต่างๆหมักผลไม้ในถังที่ปิดฝามิดชิดเอิ้นว่าหมักแบบไม่ใช้อากาศนะพี่น้องเนาะโดยการเติมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงลงไปน้ำนะครับจะเฮ็ดให้เกิดการย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับพี่น้องเพื่อให้กากน้ำตาลนี่นะครับ ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์เหล่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับเอิ้นว่าการหมักแบบไม่ใช้อากาศนะพี่น้อง anaerobic composition แก่ฝรั่งเลยมอแต่ใครได้โลมันได้เริ่มแก่ฝรั่ง นะครับการหมักลักษณะนั้นถ้าจะต้องเติมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ปิดให้มิดชิด <coughs> เพื่อให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในอาหารนะครับ จุลินทรีย์ที่ ทำการย่อยสลายเศษสิ่งที่เฮาหมักนั่นก็คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มไม่ต้องการอากาศ หรือไม่ไม่ไม่ใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับพี่น้องอาจจะเป็นจะต้องเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อให้จุลินทรีย์นั้นเปลี่ยนกากน้ำตาลให้เป็นพลังงานของเขานะครับ หรือว่าง่ายคือเป็นอาหารนั่นเอง หรือย่อยกากน้ำตาลให้สลายกลายเป็นไนโตรเจน และจุลินทรีย์ตัวเหล่านั้นจะได้ใช้ไนโตรเจนในการเป็นพลังงานเพื่อย่อยสลาย ของหมักต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ปุ๋ยหมักที่เป็นกองนะครับพี่น้องมีการพลิกการปีนการพรวนมีอากาศถ่ายเทอยู่นี่ จุลินทรีย์ที่ทำงานในปุ๋ยหมักลักษณะนี้ก็เป็นจุลินทรีย์อีกกลุ่มนึงป่ะเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการอากาศได้ป่ะเนี่ยพี่น้องกลุ่มแอโรบิกได้ป่ะเนี่ยออกกำลังว่าเจ้าแอโรบิกแบคทีเรียนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับจะใช้พลังงานจากไนโตรเจนคือกัน แต่เป็นไนโตรเจนที่มีอยู่รอบๆตัวมัน หรือไนโตรเจนในอากาศมันจะดึงมาเมื่อมาใส่เป็นพลังงาน หรือไนโตรเจนที่อยู่ใกล้เคียง ในการหมักเขาจึงมีการเติมมูลสัตว์ที่มีธาตุไนโตรเจน หรือภาษากะเติมปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยไนโตรเจนลงไปเพื่อให้เป็นแหล่งพลังงานของเขาสำหรับกากน้ำตาลที่พี่น้องเติมลงไปในปุ๋ยหมักลักษณะนี้นะครับพี่น้องปุ๋ยหมักกับกล่องนะครับ จุลินทรีย์ <coughs> จะบ่ได้นำกากน้ำตาลเหล่านี้ไปใส่ที่พี่น้องนะครับนะครับ เนื่องจากว่าการหมักลักษณะแบบเป็นกองนั้นจะบ่มีการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นกรดนะครับพี่น้องจะไม่มีการผลิตกรด แต่ว่าจะมีการผลิตเส้นใยและก็ ผลิต เอนไซม์ ชนิดหนึ่ง เพื่อย่อยสลายอีกต่างหากนะครับพี่น้องนะครับจะบ่มีการผลิตน้ำกรดน้ำส้มขึ้นมาคือจังเฮาหมักในถังเนี่ยหมักแบบบ่ใส่อากาศนะครับฉะนั้นท่านที่เอากากน้ำตาลไปหดลงกองปุ๋ยหมักนะครับเมื่อผ่านไปสองเดือนสามเดือนกากน้ำตาลก็ยังอยู่ในสภาพเก่ายังอยู่ในรูปโมเลกุลเก่าก็คือโมเลกุลใหญ่ไม่สลายไม่ย่อยนะครับเมื่อเอาไปหดต้นไม้เมื่อเอาไปใส่ต้นไม้นะครับก็จะฮู้ดีว่ากากน้ำตาลแล้วนั้นเมื่อมันยังบ่ทันย่อยอยู่นี่นะครับก็จะกลายเป็นแหล่งอาหารของบรรดาเชื้อราต่างๆนะครับพี่น้องซึ่งเป็นถ้าเป็นราดีก็ดีไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกเชื้อราที่กินน้ำตาลเป็นอาหารเช่นพวกราดำ นะครับพี่น้องพวกราดำราน้ำค้างหรือแม้กระทั่งเป็นแหล่งอาหารของบรรดาแมลงอื่นๆที่เป็นตัวรบกวนต้นไม้เฮา มดแดงไฟอะไรนะ มาจ่อกากน้ำตาลนะครับฉะนั้นจึง บ่เหมาะที่จะนำกากน้ำตาลไปลดลงในกองปุ๋ยหมักนะครับคือลดได้อยู่ดอกแต่มัน บ่เกิดประโยชน์นะครับพี่น้องไม่เกิดประโยชน์จุลินทรีย์ก็บ่นำไปใส่บ่ได้เต็มที่นะนะนะครับการย่อยสลายของกากน้ำตาล การย่อยสลายบ่เบิดนะครับมีผลตกค้างกับดินกับต้นไม้เฮาคือกันอย่าลืมว่าในกากน้ำตาลมีส่วนผสมของปูนขาวด้วยพี่น้องนะครับ มีส่วนผสมของปูนขาวเพื่อให้กากน้ำตาลตกตะกอนนะครับ จนบ่สามารถแยกน้ำตาลออกมาได้อีกนะครับแต่จริงๆก็มีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในกากน้ำตาลเพียงแต่ว่ามันบ่สามารถแยกต่อไปได้อีกก็คือขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการผลิตน้ำตาลทรายจะเหลือเป็นกากมันเนี่ยนะพี่น้องนะครับ นะครับแต่ถ้าเราเอาไปละลายน้ำแล้วก็หมักในลักษณะที่ไม่ต้องการอากาศมีจุลินทรีย์กลุ่มที่บ่ต้องการอากาศเนี่ยกลุ่มผลิตกรดอินทรีย์ต่างๆเนี่ยจะย่อยกากน้ำตาลได้ดีนะครับฉะนั้นเราจึงนิยมนำไปหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะพี่น้องเนาะแต่สำหรับปุ๋ยหมักแบบกองปีนไปปีนมามีอากาศถ่ายเทนี่นะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะไม่ย่อยกากน้ำตาลในพี่น้องเด้อนะครับฉะนั้นก็จะบ่แนะนำให้เอาไปหดกองปุ๋ยนะครับแต่ถ้าเอาไปหดก็คือในลักษณะว่ากากน้ำตาลนั้นถูกย่อยสลายดีแล้วเช่นเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่พี่น้องหมักได้เนี่ย หมักจนย่อยดีเนี่ยนะครับเช่นน้ำหมักหัวปูหัวปลาไปหดกองปุ๋ยอีกเท่านึงนะเออได้นะพี่น้องได้ประโยชน์นะครับแต่ถ้าเอากากน้ำตาลร่อนๆกากน้ำตาลเพียวๆไปหดกองปุ๋ยหมักแล้วเพื่อหวังใจมันย่อยเนี่ย จะไม่ค่อยเกิดการย่อยสลายว่าง่ายคือกากน้ำตาลจะบ่ย่อยสลายนะครับหรือถ้าย่อยก็ย่อยเป็นบางส่วนนะครับส่วนหลายแหละจะตกค้างอยู่หันนะครับเมื่อนำไปใส่จึงจะมีปัญหานะครับเป็น พาหะของเสือเนาะเสือล่าล่าโลกล่าเขียวล่าแหล่บ่ใส่กับบรรดาพวกมดพวกแมงต่างๆที่กินน้ำตาลเป็นอาหารไหลมาซะตัวบัดนี้นะครับพี่น้องฉะนั้นจึงบ่ในบ่แนะนำนะครับ หรือบ่ใส่กับเปลืองซื่อๆซื้อเมื่อกระติกนึงกันอ่ะ ร้อยสองร้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเทหดกองปุ๋ยก็บ่ได้ประโยชน์นะครับฉะนั้นการหมักปุ๋ยแบบกับกองหรือพลิกกองหรือบ่พลิกกองแล้วแต่ละแต่ให้อากาศถ่ายเทได้ดีนี่จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ต้องการอากาศซึ่งเขาจะคัดมาเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นของพัฒนาที่ดินก็คือสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับนะครับสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับส่วนนี้จะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายเซลลูโลสลิกนินก็คือบรรดาพวก ซากสิ่งมีชีวิตได้ดีเช่นเศษไม้เศษไรใบไม้ใบหยังสินะครับพี่น้องนะครับ โดยกระบวนการย่อยนั่นจะใช้ใช้ไนโตรเจนเป็นแหล่งพลังงานซึ่งไนโตรเจนก็ได้จากรอบๆตัวมันนั่นแหละนะครับพี่น้องในอากาศแน่ในดินแน่หรือในวัสดุที่เขาเติมลงไปเช่นปุ๋ยยูเรียมูลสัตว์นะครับพี่น้องมันจะใส่พลังงานจากตัวนี้นะครับมันจะไม่เปลี่ยนกากน้ำตาลเป็นไนโตรเจนเหมือนแบบหมักในถังหรือหมักแบบบ่ต้องการอากาศนะครับพี่น้องนะครับเอาเข้าใจได้พี่น้องเด้อที่ถามมานะครับบ่ต้องเอาไปหดมัน บ่ต้องเอากากน้ำตาลไปหดกองปุ๋ยหมักนะครับ ที่หลักๆที่จะมีก็คือมีมูลสัตว์ มีปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วัสดุหมักแล้วก็ความชื้นนะครับที่หมักปุ๋ยลักษณะนั้นส่วนปุ๋ยน้ำจะขาดกากน้ำตาลไปบ่ได้นะครับพี่น้องบ่เนี่ย ได้เศษหัวปลามาหมักบ่ใส่กากน้ำตาลหมักแต่ หัวปลาก็เป็น <coughs> พอดอสอง เหม็นฟ้าปีนอีกละนะครับต้องเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งอาหารให้เขาเปลี่ยน กากน้ำตาลนี่นี่เป็นกรดนะครับพี่น้องนะแล้วก็ย่อยสลายนะครับลดกลิ่นเหม็นในน้ำนะครับอ่ามัน ใส่ต่างกันลักษณะนี้นะครับเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ ก็ต่างกันนะครับหมักในถังเป็นกลุ่มไม่ต้องการอากาศไม่ใช้ออกซิเจนแต่หมักปุ๋ยหมักกลางแจ้งหมักปุ๋ยหมักแบบกองนี่เป็นกลุ่มที่ใช้อากาศหรือใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับพี่น้องอ่ะนะครับเข้าใจพี่น้องจบเว้าดูหลายมันจะหลง <laughs> เว้าดูมันจะบ่คือเก่า <laughs> อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้พี่น้องสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใส่กากน้ำตาลเนาะอ่าซึ่งหลายท่านถามเขามานะครับได้ยินเขาว่าก็เลยถามขวัญใจชาวทุ่งลองเบิ่งว่าซั่นมันแม่นบ่ซั่นอ่ะครับก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่ง อ่าได้แนะนำไปเนาะพี่น้องเนาะได้บอกไปนะครับการใส่กากน้ำตาลประโยชน์ เอ่อการใส่กากน้ำตาลในการหมักปุ๋ยนะครับพี่น้องถ้าไปหมักแบบกองก็คือจังบอกไปไม่เกิดประโยชน์นะครับต้องหมักแบบหนักนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจะพ้อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจของขวัญใจชาวทุ่งนะครับอ่าหลังจากได้โลมาแล้วก็ขยันหมั่นเพียรเราคลิปมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งดูๆฟังดูๆหาเรื่องหาเล่าหาสาระมาฝากพี่ฝากน้องดูๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อก้าวไปสู่โล่ทองมัน <laughs> บ่แม่นมักใหญ่ไฟสูงเนี่ย <laughs> นะครับได้ก็ดีเนาะนะครับนี่เขายังว่าลายจนได้โล่อยู่ <laughs> นะครับคลิปนี้เท่านี้ละสวัสดีครับ